อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง การทำประการังเทียมเพื่อประโยชน์แก่ชาวประมงพื้นบ้าน
อาชีพประมงพื้นบ้านซึ่งเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้ลำน้ำสายบุรีของประชาชนชาวอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีมายาวนาน และเคยประสบปัญหาจับปลาและสัตว์ทะเลอื่นๆได้น้อยลง ทำให้มีรายได้ไม่เพียงพอเลี้ยงครอบครัว ราษฎรจึงกราบบังคมทูลขอพระราชทานความช่วยเหลือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยทรงห่วงใยชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรเหล่านั้น จึงก่อเกิดเป็นที่มาของโครงการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเลอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดปัตตานีและจังหวัดนราธิวาสเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในการฟื้นฟูระบบนิเวศและที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำบริเวณชายฝั่งทะเลตลอดจนบริเวณแหล่งน้ำภายในแหล่งที่เชื่อมโยงกับชายฝั่งทะเลของจังหวัดปัตตานีและจังหวัดนราธิวาส ตลอดการดำเนินงานที่ผ่านมาคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.ได้สนับสนุนงบประมาณโดยร่วมกับหน่วยงานต่างๆสนองพระราชดำริ ดำเนินงานทำแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำคือทำปะการังเทียมหรือบ้านปลาเพื่อเลียนแบบธรรมชาติที่ไม่ทำลายสภาพแวดล้อมใต้ทะเลที่มีอยู่เดิม ด้วยการนำวัสดุที่แข็งแรงทนทานมีน้ำหนักมากสามารถต้านทานกระแสน้ำได้เช่นนำแผ่นคอนกรีตท่อคอนกรีตตู้รถไฟที่ไม่ได้ใช้งานนำไปวางรวมกลุ่มกันในบริเวณชายฝั่งที่เหมาะสมเพื่อให้เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ทะเล ผลการติดตามของประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ลงพื้นที่ณหาดวาสุกรีตำบลตะลุบันอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนั้นพบว่าการดำเนินงานโครงการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเลอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดปัตตานีและจังหวัดนราธิวาสมีความก้าวหน้าจากการทำปะการังเทียมหรือบ้านปลา มีปริมาณสัตว์น้ำเพิ่มขึ้นและช่วยเพิ่มพื้นที่ทำประมง ทำให้ราษฎรตามแนวชายฝั่งในเขตจังหวัดปัตตานี สามารถจับสัตว์น้ำได้เพิ่มขึ้น และมีรายได้เพิ่มขึ้น และยังสามารถอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำชายฝั่ง ให้มีการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน เพื่อสนองพระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด หน่วยงานต่างๆได้สนองพระราชดำริ อาทิ ธนาคารออมสิน เพื่อสร้างบ้านปลา รักษาทะเลไทยต่อเนื่อง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงห่วงใยทุกสุขของปวงประสบกนิกร
ที่เริ่มก่อนก่อนที่จะไม่มีปะการังเนี่ยชาวบ้านทำงานลำบากมากนะเพราะปลาในทะเลไม่ค่อยมีแต่มีแต่มีน้อยเพราะว่าสมมติจะมีเรือพาณิชย์จะมาจับตรงนี้พอโครงการพระราชดำริลงมาเรื่องปะการังเทียมเนี่ย ปลาเริ่มเข้ามาเริ่มเยอะแล้วก็ปลาหลายชนิดที่ว่าสาบสูญไปเริ่มกลับเข้ามาทีนี้ผลว่าชาวบ้านจับปลาจะได้เยอะขึ้นขอบคุณท่านหวงมากครับที่ต่อยอดของการลงมาเพราะว่า ชาวบ้านคนที่ไปมาเลเซียก็จะกลับมาอยู่บ้านนะเพราะว่าที่บ้านจะเริ่มมี ผงปลาเข้ามาเยอะขึ้นนะครับขอบคุณมากครับ
จากสายพระเนตรอันยาวไกลของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงให้ความสำคัญในการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำ และสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ ส่งผลให้ปัจจุบันแม่น้ำสายบุรีมีความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งมีความสำคัญต่อการประกอบอาชีพของชุมชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้ลำน้ำ ได้ใช้ประโยชน์หลากหลายตลอดสายน้ำ นอกจากการทำประมงพื้นบ้านซึ่งถือเป็นอาชีพหลักแล้ว บริเวณริมสองฝั่งแม่น้ำสายบุรี มีการเลี้ยงปลาในกระชังตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ส่วนบนพื้นที่ชายฝั่งมีการปลูกมะพร้าว ยางพารา และอาชีพค้าขาย อันเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในบริเวณนั้นมาอย่างต่อเนื่อง
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ